สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมขบวนสี่สามสอง ช้า ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ วันนี้วันอะไรวะเนี่ย วันนี้วันที่สิบแปดนะครับ วัน วันพุธหรือวัน วันอังคาร เอ้ย วันพุธหรือวันพฤหัสวันนี้ น่าจะวันพุธที่สิบแปดนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดักข้างล่างกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่มีห้าหนึ่งเจ็ดมานะ อู้สันสันสันวันนี้มาดูห้องเครื่องกันสักหน่อยนะครับ อู้ผู้โดยสารเยอะนะวันนี้ อือหือ ดีเซลลา อาร์ เอช เอ็น นะครับ ไม่ได้มาถ่ายสองสามวันนะครับ มาดูว่าจะได้เลขอะไรนะครับ
ที่นี่สถานีชุมทางบัวใหญ่ที่นี่สถานีชุมทางบัวใหญ่
อู้คนเยอะมากนะครับเนี่ย เหมือนหนึ่งศูนย์สามเจ็ดเลยใช่ไหมน่ะ
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลรางที่สามเป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวล่องขบวนที่ สี่สามสอง ต้นทางขอนแก่นนครราชสีมาปลายทางแก่งคอยค่ะ ขอผู้โดยสารลงจากขบวนรถนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ปลายทางแก่งคอย
ที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนถูกต้องค่ะ
ออกขอนแก่นบ่ายสองครึ่งนะครับ ถึงแก่งคอยสองทุ่มครึ่ง ไปถึงก็เอาเอาเข้าลงรถจักรนะครับ
ขบวนรถจะออกจากสถานีชุมทางบัวใหญ่ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารป้ายอยู่รถห้วยระหาดโนนทองหลางบ้านไร่โนนคงบ้านดอนใหญ่บึงสงครามเนินหกแปด
เอา
บ้านทับคล้าเป็นสถานีต่อไปค่ะ
อุ้ย บีดเบาจัง เสียวรถหลังชิบหายเลยวะ ไม่มีนะ ถ้ามีมันต้องแท็กไอ้แท็กเป็นสีเขียว ถ้ามีผมไม่กล้ามาถ่ายนะครับ เล็งมาแล้ว สี่คัน อ๋อหนึ่งศูนย์สองเจ็ด นะครับผม อาร์ เอช เอ็น ออก อ่า สี่โมง สี่โมงสองนาทีนะครับ ตอนนี้ ตามเวลา สี่โมงตรงนะครับ ตามเวลา สี่โมงหนึ่งนาที หนึ่งศูนย์สองสองนะครับ แล้วก็สามสี่ เฮ้ย ทำไมมัน ท่อนิ่มจัง เหมือนหนึ่งศูนย์สี่สามเลยนะครับ หยุดเติมน้ำมันเจ็ดหกคันที่หนึ่งคันที่สอง อ้าว อ๋อ มีป้ายแล้วนี่หว่า ไปแล้วครับผม ขบวนสี่สามเก้าตามเวลานะครับ ตรงนี้เป็นจุดเติมน้ำมันเก่านะครับ ของสถานีเก่า ดูรกร้างมากๆเลย นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาดักตรงประแจนะครับ สี่สามเก้ายังไม่เปลี่ยนเวลานะครับแต่สี่สามสามเปลี่ยนเวลานะครับ สี่สามสามเปลี่ยนเวลาถึงปลายทางนะครับแต่เวลาต้นทางเวลาเดิมนะครับ อ่านี่เดี๋ยวมาดักตรงนี้เลย โอ้ รางเยอะชิบหายเลยนะครับ รางหนึ่งสองสามสี่ อันนี้รางใหม่หรือรางเก่าก็ไม่รู้เนี่ยกองอยู่ตรงเนี้ย สี่สามเก้า ตามเวลาจะถึงสี่โมงสี่สิบนะครับ แต่สี่สามสาม เวลาเดิมจะถึง สี่เอ่อสิบโมงนะครับสิบโมงแปดนาทีนะครับ เวลาใหม่ก็คือ เก้าโมงห้าสิบห้านะครับ ของสี่สามสามนะครับ เปลี่ยนเวลาเอ่อน่าจะเปลี่ยนตรงหนองพวงนะครับมาถึงบัวใหญ่ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน นะครับผม สี่สามเก้า ตามเวลามาถึงสี่สิบนะครับแต่ โดยปกติ ส่วนมากจะมาถึง อ่าเก้าโมงเอ้ยสี่โมงสามสิบห้านะครับ อันนี้คือ มีแตนปะเนี่ย มีแตนหรือเปล่าเนี่ย อันนี้คือเหมือน รางที่ ตัดออก นะครับ เหมือนเอารางที่ตัดออกนะ มีแตนไม่กล้าขึ้นไปเลยกลัวแตนชิบหายเลยเนี่ย ระหว่างรอสี่สามเก้าเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับจนเจอ ทางลึกลับทางหนึ่งนะครับผม <laughs> อันนี้เป็นประแจรางเข้ารางสี่เอ้ยเข้ารางหนึ่งนะครับ ระหว่างรางหนึ่งกับรางสอง เราเจอกับทางลึกลับนะครับทางหนึ่ง นะครับที่ถูกสร้างขึ้นมา <laughs> เป็นทางรถตอก นู่นครับเจ้าของรถไฟ น่าจะ ไม่ค่อยได้ออกแล้วเนี่ย ดูหญ้ารกมากเลย ไม่เห็นมีร่องรอยเดิมเลยนะครับ เมื่อก่อนรางประธานของ ของสาย ลำนารายแก่งคอยนะอยู่ประมาณประมาณช่วงนี้นะ ฝั่ง ฝั่งด้านนี้ ฝั่งด้าน ด้านนี้ของของหาง เสาสันเอยเสาโทรเลขนะครับใช่ไหม มันจะอยู่ฝั่งนี้ มาอย่างวะเนี่ย เฮ้ยมาแล้วนะครับ มากี่คันแล้วเหมือนยาวๆสี่คันเหรอ ดูยาวๆนะครับ อ๋อมาสี่คันนะมาสี่คัน เอาละ อู้กระหึ่มจัด มีหนึ่งศูนย์สี่สามหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหลงรอบต่ำแล้ว เร่งเร็วมากนะครับสี่สี่ มาสี่คันเข้าประแจแล้ว เฮ้ย หนึ่งศูนย์สองสี่ หนึ่งศูนย์สองหก ดีโอ้โหเหยียบตึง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 เลย มาสี่คันนะเดี๋ยวเราไปดูตรงเติมน้ำมันกันนะครับ สี่หนึ่งแปด ช้าหนึ่งนาทีนะครับ มันเหยียบอะไรตึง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 เมื่อกี้เนี่ย ไม่เห็นมีข้อต่อเลย นะครับอ่าประมาณนี้นะครับผม นี่ รอยมัน รอยมันเหยียบไปนะครับผม เดี๋ยวไปดูสี่สามเก้าเติมน้ำมันกันนะครับ อ่าแล้วก็มี มันจะมีร่องรอยของรถตกรางอยู่ใช่ไหม อยู่รางไหนผมไม่แน่ใจรางนู้นหรือเปล่าวะ อืมมันมีร่องรอยของรถตกรางอยู่นะ ที่ตอนทำใหม่ๆมันตกรางไหนเนี่ย ตกรางไหนวะ มันตอนนั้นผมเคยเดินมาดูมันมีปูน ปูนแตกนะน่าจะอยู่แถวนู้นหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ วันหลัง วันหลังแล้วกันนะครับ ที่รถตกรางอ่ะหรือว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วก็ไม่รู้ เสียงนี่ก็หึ่มมาแต่ไกลเลยนะครับ เดินหน้าสองคัน เดินหน้าสองคันนะครับ น่าจะเอาคันท้ายก่อนหรือเปล่า อ๋อคันหน้าก่อนเลย มาสี่คันนะครับ หนึ่งโอ้โหเลขใหม่ทั้งทั้งหมดเลยเนี่ย แต่หนึ่งศูนย์สองหกนี่มันเหมือนอยู่อยู่นะ เหมือนอยู่แก่งคอยอยู่นะครับ เดี๋ยวรถจะออกนะครับ ท่อไอเสียอยู่ฝั่งนู้น เอมันเผาขับมาแล้วเนี่ย เติมอีกเครื่องเติมอีกเครื่องมีหลายเครื่องซะเหลือเกินนะครับ เย้ หมายเลขหนึ่งห้านะครับ อันนั้นรอยอะไรเนี่ย อ๋อสนิมกินใช่ไหม น่าจะรอยสนิมนะครับ สี่สามเก้านี่ได้ ได้สี่คันบ่อยมากนะครับแต่ว่า สี่สามสี่นี่คือนานๆได้ครั้งหนึ่งนะ แต่แต่ก็เคยเคยได้สี่คันอยู่นะครับเคยมาสี่คันอยู่สำหรับ สี่สามสามนะ แต่ก็ไม่บ่อยมากนะครับ อ่าเดินหน้าสักหน่อยครับ เดินหน้าคันหนึ่งเลยนะครับ โอ้ทำไมหนึ่งศูนย์สองหกมันลั่นจังเนี่ย เรียบร้อย อืม อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะครับ จะอ้อมไปข้างหลังนะครับผม นี่ฝั่งนี้จะนิ่มๆนะครับ โอ้ฝั่งนี้ปั๊มเพาะดีนะครับ อ่ะโบกมือแล้วครับ ถ้าพกลโผล่หน้ามาเขาก็จะโบกมือนะครับ โอ้โหนิ่งเปี้ยเลยอะ จุดตึ๊บเลยนะครับ สับเกียร์รอแล้ว โบกมือเอานะครับ เฮ้ยทำไมเสียงนี้เหมือนเสียง เสียงเครื่องเดิมเลยว่ะ เนี่ยรถคันนี้ เสียงคล้ายๆเครื่องเดิมเลยเนี่ย เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย สี่หนึ่งแปดมาแล้วนะครับช้าสี่นาทีนะครับตอนแรกช้าหนึ่งครับ อยู่หนองบัวลายช้าสี่นะครับ เหมือน จี เอ นะครับเนี่ย มิกกี้เมาส์ สี่หนึ่งแปดช้านิดหน่อยนะครับ บรรยากาศสี่หนึ่งแปดเติมน้ำมันก็จะหายไปพักหนึ่งนะครับช่วงนี้ หัวรถจักรลาก หัวรถจักรลาก สี่ห้าสามสองนะครับ คันดีคันเดิมนะครับผม
ที่สถานีชุมทาง
เมื่อก่อนนี่ช้านะครับถ้าเอาหัวนี้ทำอ่ะ
ต่อไปจากเส้นทางจราจรที่สถานี
ช้าไม่ใช่ช้าธรรมดาช้าตัวแบบหลักแปดสิบเก้าสิบนะครับผม
และผู้โดยสารจากขบวนรถและสัมภาระของ
เอาบอกรอคนนี้ มาลงบัวใหญ่
ขบวนรถที่ตั้งใจรถไฟที่ทางรถไฟที่
อ้าวศูนย์ศูนย์เฉยเลยนะครับ ใช่ไหม ไม่ใช่ โอ้วันนี้คนโล่งนะครับ รถมาห้าคัน คนโล่งมากนะครับ ไปแล้วช้าสี่นาทีนะครับ คนโล่งมากนะวันนี้ ยังไม่เจอรถสินค้าเลยนะครับ รถ อ่าห้าหนึ่งเจ็ดผมมาไม่ทันนะครับ ห้าหนึ่งเจ็ดไปก่อนสี่สามเก้านิดนึงนะครับ มาไม่ทัน ห้าสามสองไปก่อนเพื่อนเลยนะ ตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามนู่นน่ะ อ่ารถที่มารอรับ สี่หนึ่งเจ็ดรอรับผู้โดยสารสี่หนึ่งเจ็ดนี่คือแบบ โอ้โหอย่างเยอะเลยนะครับ จนผมไม่มีที่จอดอ่ะ นู่นนะครับ เยอะมากนะครับ แล้วก็มันโดนบังอีกนะครับนู่นนะครับ อย่างเยอะเลยนะครับนู่นนะครับ มารอรับผู้โดยสารสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ เยอะมาก นี่ครับ ก็ช้าหกนาทีนะครับ ตอนนี้ห้าโมง อ่ายี่สิบนะครับ รถมาถึงห้าโมง สามสิบเอ็ดนะครับ ตามเวลามาถึงยี่สิบห้านะครับ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับ สี่หนึ่งเจ็ดโผล่แล้วนะครับ ช้าหกนาทีนะครับ อืมเหมือนจะช้าห้าด้วยนะเนี่ย ถึงบัวใหญ่ ผู้โดยสารมารอรับ เยอะมากนะครับ มารอรับแบบเยอะมากๆเลยนะครับ ทั้งกระบะทั้งมอไซค์ สี่หนึ่งเจ็ดเนี่ยจะคนคนจะลงเยอะนะครับที่บัวใหญ่เนี่ย มา เอ้ยเหมือนมาหกคันเลยนะครับเนี่ย อู้ยาวมากนะครับนู่นน่ะ
ที่นี่สถานีชุมทางบัวใหญ่ที่นี่สถานีชุมทางบัวใหญ่
มาหกคันเลยนะครับเนี่ย
ขบวนรถจากที่ชานชาลากลางที่สองเป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวขึ้นขบวนที่สี่
อ๋อค่ายลูกเสือ มีลูกเสือนะครับข้างหลัง
ต้นทางนครราชสีมาปลายท อุดรธานีค่ะ
ข้างหลังมีลูกเสือนะครับ
ขอผู้โดยสารลงจากขบวนรถนำสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาลงที่เคาน์เตอร์ข้างนอกค่ะ
อันนี้มีนักเรียนเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้โห โรงเรียนบัวใหญ่นะครับเนี่ย
ขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีชุมทางอุบลราชบุระสูงผู้โดยสารท่าเรือภูสวัสดิ์หนองบัวลายศาลาดินหนองมะเขือเมืองพลเป็นสถานีต่อไปค่ะ
นี่พอกรอมายืนดูตรงนี้เลยโอ้โหโล่งเลยครับโรงบัวใหญ่โล่งเลยนะครับ โอ้โห โล่งเลยอะ โอ้โห นั่งมาจากไหนครับเนี่ย อาจจะไปเข้าค่ายที่ อ่า แถวแถวมวกเหล็ก แถวแถวนู้นนะครับ แล้วก็ นั่ง สี่หนึ่งเจ็ด ต่อมานะครับ โอ้โห มาหกคันเลยนะครับ เยอะมากๆนะครับ ก็ว่าอยู่ ผู้ ผู้ปกครองมารอรับเต็มเลยนะครับ นู่นนะครับ ชุดหลังอะ เต็มๆเลยนะครับ นั่นน่ะ เขา บอกให้ขึ้นสะพานนะครับ ตามกฎครับ ตามกฎ โอ้ มีทั้งชุดพละ ชุดลูกเสือ อ๋อ อาจจะไปเข้าค่ายแล้วขากลับใส่ชุดพละอะไรอย่างงี้หรือเปล่า อ๋อ รอดอหรือเปล่าเนี่ย เป็นรอดอ เป็นโรงเรียนบัวใหญ่นะครับ รอดอ อ่ะ เหมือนจะหมดนะครับ เปลี่ยนขับครับ เปลี่ยนขับ เปลี่ยนขับนะครับ หกคันนะ มาหกคัน โหอื้อเลยนะครับ อุดรนะ ปลายทางอุดร น่าจะนั่งมาจากโคราชแหละ ดูไม่ทันเมื่อกี้ หนึ่งศูนย์สามสี่ครับ โอ้ นครราชสีมาบัวใหญ่ ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวลองไปหยุดวิดีโอดูเอานะครับ โอ้ ขนาดสำรองมาให้สองคันข้างหลังอะ ผู้โดยสารนักเรียนล้นมาจน สี่คันหน้าเลยนะครับ โอ้แล้ว แม่น่าน่าจะมาสี่สองเก้าเนาะถ้ามาสี่สองเก้ารถจะได้ไม่ต้อง อ่าไปหกคันไง นะครับผม อันนี้หกคันถึงอุดรเลยนะครับ แล้วหกคันจากอุดรกลับมาโคราชอีกโอ้โห แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่ผู้โดยสาร เขา ต่อมาให้อยู่แล้วนะครับ ดูดิคนอะยังขึ้นไม่หมดเลยนะครับ ดูดิ โอ้ไปเข้าค่ายลูกเสือไม่แน่ใจว่าไปที่ไหนนะครับ แต่รถอยู่ต้นทางอุดรเอ้ยต้นทางนครราชสีมานะครับน่าจะ อ่า นั่งขบวนอะไรมา เอ๊ะสองสามสามก็ไม่ใช่นะนั่งสองสามสามมาเหรอ หรือว่าไปเข้าค่ายที่โคราชเลย เยอะมากเลยนะครับ โอเคครับผม หูอื้อเลยเนี่ยโดนรถไฟเมื่อกี้ สวัสดีครับ เดี๋ยวถ้ามีรถสินค้าเดี๋ยวจะมาถ่ายนะครับ นี่ครับสองร้อยกว่าคนเลยนะครับ ให้ผู้ปกครองมารับเลยนะครับ คือรถรถนักเรียนอ่ะ อ๋อเทคนิคบัวใหญ่กับ อ่าโรงเรียนบัวใหญ่เหรอ สองร้อยกว่าคนนะครับก็คือรถคันนี้เขาเอา กระเป๋ามาส่ง แล้วให้นักเรียนนั่งรถไฟมานะครับ เยอะมากครับสองร้อยกว่าคน แสดงว่าสี่สามเก้าก็น่าจะเป็นค่ายลูกเสือนะครับ น่าจะค่ายลูกเสือเหมือนกันแหละสี่สามเก้าอ่ะเพราะว่าช่วงนี้เขื่อนป่าสักไม่มีน้ำนะครับ น่าจะเข้าค่าย เอาละครับสวัสดีครับ